Good morning everyone. สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคน และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับคุณนรภัทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เด็กๆครับ คุณครูมีเรื่องที่จะมาให้ความรู้กับนักเรียนนะ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าเรื่องนั้นคืออะไร ชื่อเรื่องคือ What is yummy? What is yummy? ใครทราบบ้างว่าคำว่า yummy แปลว่าอะไรครับ Yummy เวลานักเรียนทานอาหารแล้วนักเรียนรู้สึกเป็นยังไงลูก กินเยอะมากเลยคำนี้กินกินกินเข้าไปรู้สึก yummy yummy คืออร่อยนะครับคำว่า yummy แปลว่าอร่อย แล้วคำว่า what แปลว่าอะไร ประโยคนี้เลยแปลว่า อะไรอร่อยบ้างนะครับ มีอะไรอร่อยบ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่า มีอาหารประเภทไหนบ้างที่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับคำแรกนะครับ What can you see? นักเรียนเห็นอะไรลูก ขนมปังใช่ไหม ไหนใครทานขนมปังมั่ง ขนมปังก็มีประโยชน์กับร่างกายเราให้สารคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ ดังนั้นขนมปังภาษาอังกฤษ เราจะเรียกว่าอะไรนะ ใครทราบเอ่ย บทที่แล้วเราก็เรียนไปแล้ว ตอบคุณครูมาสิลูก เก่งมากเลยนะครับ ขนมปังภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า bread bread คำว่า bread นะครับ แปลว่า ขนมปังนะครับอ่ะนักเรียนออกเสียงพร้อมกันอีกรอบหนึ่งสิครับ one two three Wow, very good. ออกเสียงว่า bread เราไปดูคำต่อไปนะครับคำนี้เรามาดูซิว่า ใครคุ้นหน้าคุ้นตาอาหารคำนี้บ้างเอ่ยนะคำนี้ออกเสียงว่าอะไรครับ Pizza Pizza คือพิซซ่านั่นเองนะครับ เวลานักเรียนออกเสียง นักเรียนไม่ได้ออกว่าพิซซ่านะครับ นักเรียนต้อง นะครับ ตัว Z จะออกเสียง นะครับ ออกเสียงว่า pizza pizza นะครับ pizza นะ pizza นะ pizza ก็จะแปลว่าพิซซ่านั่นเองนะครับ ใครทานแล้วอร่อยบ้างบอกคุณครูมาสิใครชอบทานบ้างเห็นไหมครับพิซซ่านี่ก็เป็นอาหารที่ยัมมี่อย่างหนึ่งนะครับอ่ะออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ one two three very good ออกเสียงว่า pizza pizza โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปซิว่าคืออะไรนะคำนี้ ว้าวคำนี้ Happy birthday to you พอ Happy birthday ปุ๊บ คืออะไรครับที่เราจะให้ใน Happy birthday คืออะไรลูก ให้ในวันเกิดคืออะไรครับ เค้กใช่ไหม ขนมเค้กนั่นเอง ออกเสียงภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ บทแรกเราเคยเจอไปแล้ว ออกเสียงว่า cake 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 จะแปลว่าขนมเค้กนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองออกเสียงพร้อมๆกันสิลูก one two three Wow, good job. Cake cake very good. เดี๋ยวเราไปดูอาหารที่ยัมมี่กันอีกดีกว่านะครับ โอเค everyone, what do you think? คิดว่าเป็นอะไรเอ่ย คิดว่าเป็นอะไรครับ ใครทราบครับฮะแยม good แยม เพราะว่านักเรียนสังเกตตรงไหนลูก ขวดโหล แล้วมันก็มีลูกอะไรเนี่ย ใครทราบ สตรอเบอรี่นะคะ มีสตรอเบอรี่อยู่ในขวดนะ แยม เราเอาไว้อะไรลูก ทาขนมปัง ใช่ไหมครับ กินกับขนมปัง อร่อยเลยใช่ไหมครับ ยัมมี่เลย ดังนั้นภาษาอังกฤษคำว่าแยมออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ Jam jam ออกเสียงว่า jam นะครับ ไม่ออกเสียงว่าแยมนะ ยอยักษ์ในภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า jam นะครับ j นะครับ jam นะอ่ะเดี๋ยวออกเสียงพร้อมกันครับ one two three good jam jam นะครับ ถ้าเป็นแยมสตรอเบอรี่นักเรียนก็ strawberry jam นะครับ ได้นะครับคำนี้ต่อไป next คำนี้คล้ายๆคำว่า jam เลย แต่มีตัว h มา ลองดูซิว่าภาพนี้คืออะไรนะ What is this? มันคืออะไรเอ่ย บางคนตอบแล้วตอบว่า ham ใช่ไหมครับ ham แล้วนักเรียนคำนี้ออกเสียงว่าอย่างไรนะ Recent ham ham ออกเสียงว่า ham นะครับ ham ham ก็คือแฮมนั่นเองนะครับ ที่ทำมาจากหมูเนาะ ใครเคยไปที่ใครเคยไปเซเว่นนักเรียนจะได้เห็นนะครับแฮมนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ yummy อีกชนิดหนึ่งนะครับอ่ะน้องๆ ลูกๆ ออกเสียงพร้อมกันสิลูก one two three amazing ham ham good คำนี้บ้างดีกว่า เห็นอะไรจากรูปภาพบ้าง What can you see? เห็นนมใช่ไหมครับ นมโรงเรียนที่นักเรียนรับไปนั่นเองมีประโยชน์ต่อร่างกายของนักเรียนนะครับ แล้วนักเรียนทราบหรือเปล่าว่า ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับ Listen. Milk milk คำนี้ออกเสียงว่า milk อ่ะเด็กๆออกเสียงพร้อมกันสิครับ one two three Good job. ออกเสียงว่า milk แปลว่านมนะครับ milk very good. Next, you look at your worksheet. เดี๋ยวเรามาดูใบงานของนักเรียนนะครับ ใบงานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า What is yummy?
Yummy. What does it mean yummy? Yummy แปลว่าอะไรลูก อร่อย มีอะไรอร่อยบ้าง เมื่อกี้นักเรียนทราบคำศัพท์ไปแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งสิว่า คุณครูจะให้ทำอะไรใน worksheet ของนักเรียนบ้างนะครับ Fill in the missing letter and read. Fill in the missing letters and read. Fill ก็คือให้นักเรียนอะไรครับ เติม the the missing letter. The missing letter ก็คือ ตัวอักษรนะครับ letter คือตัวอักษร missing คือ หายตัวอักษรที่หายไป และ read คืออ่านนะครับ ดังนั้นใบงานนี้คุณครูจะให้นักเรียนเติมคำหรือตัวอักษรที่หายไปนะครับ แล้วให้นักเรียนอ่านออกเสียงนะครับอ่ะก่อนที่จะไปเติมนะครับ นักเรียนลองดูคำนี้ก่อนเลยลูก ลองดูประโยคนี้ก่อนนะครับ ดูเด็กผู้ชายคนนี้ถืออะไรมาลูก พิซซ่าใช่ไหมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงเนี่ย ใครอ่านได้ I like pizza. I like pizza. แปลว่าอะไรนะ like like แปลว่าชอบใช่ไหมครับ ฉันชอบกินพิซซ่า อ่ะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวดูซิว่านักเรียนเนี่ยชอบรับประทานอะไรนะครับ ชอบทานอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ คุณครูจะอ่าให้ตัวอักษรมานะครับ บางข้อมีหนึ่งตัว บางข้อมีสองตัว แล้วให้นักเรียนหาคำที่หายไปตัวอย่างเช่นนะครับอ่าอันนี้ลองดูข้อที่หนึ่งคุณครูจะเว้นไว้คือตัว A กับตัว E เหลือ C กับ K ปุ๊บนักเรียนลองดูรูปภาพ look at the picture ให้นักเรียนดูรูปภาพปุ๊บนะครับ ดูสิว่าคำไหนหายไปบ้าง ซึ่งคุณครูได้ทำให้แล้วคือตัว A กับตัว E หายไปนะครับ ตัวอักษร A กับตัวอักษร E หายไป ดังนั้นนักเรียนก็จะเติมตัว A กับตัว E ที่หายไป จะออกเสียงว่า cake ได้ไหมครับลักษณะนี้ ถ้าเป็นข้อ สอง นักเรียนก็ไปดูที่ไหนก่อนครับ number two ไปดูที่ไหนก่อน pictures รูปภาพใช่ไหมครับ แล้วไปดูคำที่หายไปอักษรที่หายไปว่าอักษรตัวไหนคำว่า pizza หายไปบ้าง Do you understand?
เข้าใจไหมลูก Yes อ่า ถ้านักเรียนเข้าใจนะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนทำแล้วนักเรียนพอเติมคำเสร็จแล้วเติมตัวอักษรเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะครับ แล้วดูซิว่าอาหารอะไรที่นักเรียนชอบ ดูสิครับว่ามันจะเหมือนเพื่อนหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะคุณครูจะจบไลฟ์นี้ หรือจบคลิปนี้นะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนล้างมือทุกครั้งนะครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ และสวมแมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ คุณครูขอกล่าวคำว่า Goodbye see you again bye bye.